อ้าวมา เปิดคลิปแล้วบังปันเปิดคลิปแล้ว เอา
เดิน
ต้องขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ต้อง
เฮ้ยมีเซน เออ
ขึ้นเยอะมากนะ เดินเลยเป็นไงครับ อ้อ ถึง ชีวิตพิศวง มันต้องมีรูปปั้นคนแน่เลย
ฮะ
มันต้องมีรูปปั้นคนแน่เลย
ปวดเชีย
สัมผัสที่หกอะ อ้าว เฮ้ย เมื่อกี้ เฮ้ย เมื่อกี้รู้สึกว่าเห็นอะไรอะ เฮ้ยโอ้ย เห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นไหม ศาลพระภูมิ
เฮ้ย
เฮ้ย เจ๋งจริงๆ
เฮ้ยทำไมศาลพระภูมิเหมือนคนอังกฤษเลย
ไปเถอะ น่ากลัว เอ้า เมื่อกี้ซะเลยอะ
ทายซิอะไรเอ่ย
ทายซิอะไรเอ่ยผีมั้ง ปิดปรับปรุง เอ้า
เฮ้ยได้เสียง
กินวะกิน เฮ้ยโคตรหอมอ่ะ โคตรเหม็นนะ
ไอ้หืมอันนี้ก็เหม็น
เฮ้ยกลิ่นแรง อ่าเป็นการเปิดแล้วก็ กลิ่นจะมา เฮ้ย อันนี้เหม็นนะ อ่ะมันมีหลายกลิ่นนะครับ เราอาจจะไม่ได้ลองทุกกลิ่นนะครับ อ้าวจมูก จมูกใครไม่รู้ อย่าสนใจเลยครับ อะไรกันนะครับ
น่าเกลียดว่ะ
พอส่งถึงด้วยนะครับ แย่
อยากถุยน้ำลายลงไปอ่ะ
อาจจะไม่ได้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ มันจะเสียเวลามากเกินไปครับ อะไรอ่ะ
มันเป็นกล้องทะลุไปอีกด้านหนึ่งเลย
เฮ้ย เหรอ กล้องทะลุไปอีกด้านหนึ่ง <laughs> ฟัน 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 เหงื่อแล้วมั้ง รู้ว่ามันเป็น มันสี่เหลี่ยมลึกธรรมดา ก็ โอ้โห โอ้โหนินจาไม่ใช่แล้วตาครับ เอ่อครับ ในนี้มีอะไร อ่ะ
มีปุ่มมีปุ่มอะไรด้วยเนี่ยเนี่ยปุ่มอะไร
เสียง
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ช่างมันเถอะครับ มีอาจ มีหลายจุดที่คุณยังไม่รู้ มีหลายจุดที่คุณยังไม่เข้าใจ มาที่นี่ได้เลยนะครับ พื้นที่ศึกษา ของ อีกที่หนึ่ง เล่นครั้งละหนึ่งคน อะไรอะ อะไรอะคะ อะไรอะครับ อะไรอะครับ ยิ่งสูงยิ่งเสียววะ ครูเหรอยายแบ่งปัน เฮ้ยเด็กนั่นไง
ยังยัง
เฮ้ย เฮ้ย ไปด้วยกันฟอนไป นี่นี่ เฮ้ยนินจานินจา หก อะไรอ่ะปล่อยดิ โอ้ โอ้เจ็บ เจ็บเจ็บ เจ็บปะสิท่าเฮ้ยพอพอ ลองหยุดหมุนก่อนดิ เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่าหมุนอย่าหมุน รอมันหยุดดิ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยช้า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 
เห็นไหมเขาเขากำลังเล่นอยู่อะอย่ายุ่งดิ
เฮ้ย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  เฮ้ยรักกันรักกันรักกัน เอาละเอาละจูบกันโอ้โห อะไรอ่ะ
อะไรอะเจออะไรปะ เห็นอะไรไหม
มันเป็นรูปเครื่องบิน
ถอย โอ้โห อ่าให้เห็นกันชัดๆจะส่องจากตรงนี้ไป
มีโทรศัพท์ดีอย่างเยอะเลยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ